เปิดคำตอบแพท ณปภาตอบแล้วซ่อนรูปพีชานนท์จริงไหม เมื่อถูกสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องราวของแพท ณปภาและเบนซ์เรซซิ่งจนกระทั่งชาวเน็ตหลายคนตั้งคำถามแม่จะทิ้งหนุ่มใหม่รุ่นน้องพีหรือไม่ นอกจากนี้ก็พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งจู่ๆคอมเมนต์กลางไอจีแม่แพทว่าแอบน้อยใจแม่เอารูปพ่อพีที่ถ่ายด้วยกันที่อิตาลีออกหมดทุกโพสต์เลย ไม่นะแม่อย่าทำร้ายจิตใจพ่อพีนะ แต่ยังไงก็รักและเป็นกำลังใจให้แม่แพทเสมอแหละ และสงสารพ่อพีอ่ะแม่แพทเอารูปที่ถ่ายคู่พ่อพีที่อิตาลีออกจากไอจีหมดเลย เศร้านะพ่อพีก็คือคนที่มาเติมเต็มทุกอย่าง น้อยนะที่จะเจอคนแบบพ่อพีอ่ะล่าสุดเพื่อนสนิทของแพทเจนเจนจินดา ได้ออกมาอัดคลิปลง ติ๊กต็อก พูดถึงประเด็นนี้แล้วค่ะ โดยบอกว่าเรื่องนี้ยกหูโทรหาแพทแล้ว แพทเผยว่าที่ผ่านมาแพทไม่เคยลงรูปพ่อพีใน ไอ จี เลย เลยฝากถามว่าเม้นเหล่านี้ไปเอาข้อมูลมาจากไหน ได้ติดตามแพทจริงไหม แพทไม่เคยลงรูปเปิดตัวพ่อพีใน ไอ จี แต่ใน ติ๊กต็อก อะมี แต่ไม่เคยลบใน ไอ จี ฝากไปถามว่ามีหรอ ไม่เคยลงรูปพ่อพี เม้นแบบนี้ไปเอาข้อมูลมาจากไหน ติดตามแพทจริงหรือเปล่า